ปลูกทุเรียนไม่แตกยอด ไม่โต ตาย เพราะสาเหตุใดบ้าง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้ามาชมต้นทุเรียนของผมก่อนนะครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นเดียวกับชุดที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ปลูกทุเรียนอย่างไรให้แตกยอดในหนึ่งเดือนนะครับ ก็เป็นชุดเดียวกันนะ ผมปลูกห้าต้นนะครับ ชุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสองต้นนะครับ อยู่ตรงนี้นะ นี่ดูใบชุดเลขนะครับ นี่ใบชุดเลขที่ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ใบนะครับ นี่ใบชุดเก่านะครับของเขาเห็นไหมครับ นี่นะครับใบชุดเลขนะครับ นี่ก็ใบชุดเลขนะครับการเจริญเติบโตทำได้ดีนะครับ ข้อป้องยาวนะครับ ใบใหญ่ขึ้นได้นะครับ นี่สำหรับการปลูกทุเรียนที่ผมแนะนำนะ นี่นะครับ ใบเก่านะครับ ก็ไม่มีอาการใบไหม้นะครับ ไม่มีอาการใบเหลืองนะครับ อาจจะมีร่วงไปบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปชมอีกต้นหนึ่งครับ ข้างหลังครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับ ข้อปล้องยาวๆนะครับ แต่อาจจะได้ใบน้อยกว่าต้นเมื่อกี้นะ อันนี้ได้สามใบนะครับ นี่ แต่ก็ใบใหญ่นะครับ ดูจากฐานใบเก่านะครับ นี่ใบเก่า นี่ใบใหม่นะครับ ใบใหญ่ขึ้นนะ นี่นะครับ การแตกยอดข้อปล้องมันก็จะยาวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีอาการใบไหม้นะครับ ไม่มีอาการใบเหลือง ใบร่วงเยอะนะครับ มันก็มีบ้างนะครับ ร่วงไปบ้างนะครับ เพราะว่าใบเก่ามันหมดอายุนะ แต่ว่าโดยรวมนะครับ ถือว่าสภาพมันดีนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ต้นของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงสาเหตุเลขนะครับ เรื่องของการปลูกไปแล้วไม่แตกยอดนะครับ ก็หลายท่านสอบถามผมมานะครับทำตามผมแทบจะทุกขั้นตอนเลยนะครับ แต่ทำไมหนึ่งเดือนไม่ยอมแตกยอดนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะท่านปลูกผิดช่วงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำให้ปลูกช่วงที่เป็นใบแก่ทั้งต้นเท่านั้นนะครับหลายๆท่านที่สอบถามผมมานะครับ ผมให้ถ่ายรูปมาเนี่ย บางท่านนะครับ ปลูกในช่วงใบเริ่มกลางนะครับ บางท่านก็ปลูกในช่วงใบดาบนะครับ ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัฏจักรของใบทุเรียนก่อนนะครับ คือใบทุเรียนนะครับ มันจะมีการเจริญเติบโตตามวัฏจักรของเขานะครับ มันจะไม่สามารถข้ามขั้นตอนลัดขั้นตอนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าท่านปลูกในช่วงใบดาบนะครับกว่าจะมีการแตกยอดชุดใหม่นะครับ เขาก็ต้องกลายเป็นใบเริ่มกลางนะครับ เป็นใบเพสลาดนะครับ แล้วก็เข้าสู่ใบแก่นะครับ แล้วก็สะสมอาหารประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็เริ่มแตกยอดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าท่านปลูกในช่วงใบดาบนะครับ จะใช้เวลานะครับ อย่างน้อยนะครับ สองเดือนครึ่งนะครับ กว่าเขาจะเริ่มแตกยอดชุดใหม่นะ สองเดือนครึ่งขึ้นไปเลยนะครับ อยู่ที่การดูแลด้วยนะครับ เละนะครับหากท่านปลูกในช่วงใบเริ่มกลางนะครับเขาก็จะต้องกลายเป็นใบเพสลาดก่อนนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงใบแก่นะครับแล้วก็สะสมอาหารประมาณหนึ่งเดือนเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นนะครับจะแตกยอดชุดใหม่ได้นะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาสองเดือนเป็นอย่างน้อยนะครับหรือมากกว่านั้นนะอันนี้เนี่ยท่านต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับหากท่านต้องการให้มันแตกยอดภายในหนึ่งเดือนเหมือนของผมนะครับ ท่านต้องปลูกในช่วงใบแก่เท่านั้นนะครับคือใบมันจะเป็นสีเดียวกันทั้งต้นเลยนะมันจะไม่เป็นใบสีสองสีแบบนี้นะครับไอ้สองสีแบบนี้นะครับยังถือว่าเป็นช่วงใบเพสลาดอยู่นะถ้าท่านซื้อต้นพันธุ์มาแบบนี้นะครับให้ท่านเลี้ยงไว้ในแปลงของท่านก่อนนะให้มันเป็นใบสีเดียวทั้งต้นก่อนนะครับถึงจะปลูกนะครับช่วงอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับหากซื้อมาในช่วงใบดาบหรือช่วงใบเริ่มกลางเนี้ยท่านก็ควรที่จะเลี้ยงให้เป็นใบแก่ก่อนที่จะปลูกนะครับอันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกยอดได้เร็วนะครับภายในหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือปลูกแล้วไม่โตไม่ตายนะครับเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับมันก็มีอาการนะครับอย่างเช่นใบไหม้นะครับใบเหลืองใบร่วงเยอะนะครับแตกยอดข้อปล้องสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เลียงทีละอาการไปนะตามที่ผมเจอบ่อยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรื่องของอาการใบไหม้ใบเหลืองใบร่วงพวกนี้ก่อนนะครับก็ที่ผมเจอประจำเลยหลายๆแปลงนะครับคือคืออาการน้ำขังนั่นเองนะครับคือต้นทุเรียนเขาชอบความชื้นนะครับแต่เขาไม่ชอบน้ำขังนะครับน้ำขังเนี่ยมันจะทำให้รากของเขาเนี่ยเน่านะครับแล้วก็เสียหายได้นะครับพอรากเน่านะครับใบมันก็จะเกิดอาการใบไหม้หรือใบเหลืองใบร่วงได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นนะครับผมจึงแนะนำให้ท่านยกโคกนะครับเรื่องของความสูงโคกเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่ของท่านนะครับให้ไปสังเกตในช่วงที่ฝนตกหนักๆนะครับว่าน้ำท่วมเยอะขนาดไหนนะอย่างของผมนะครับน้ำมันไม่ได้ท่วมเยอะนะครับความสูงก็ประมาณตาตุ่มสองนิ้วนะครับผมจะยกโคกสูงประมาณหัวเข่านะครับแต่ถ้านะครับ ในพื้นที่ของท่านมีน้ำขังนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าน้ำขังประมาณหัวเข่านะครับให้ท่านยกขึ้นมาเผื่ออีกประมาณหัวเข่านะครับเป็นประมาณเอวไปเลยนะยกสูงสูงไปเลยนะครับผมเคยเห็นนะครับบางแปลงนี่ยกท่วมหัวเลยก็มีนะครับเป็นลอนลูกฟูกนะเพื่อหนีน้ำท่วมนั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือดินแห้งนะครับอย่างช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนก็จริงนะครับแต่ฝนมันทิ้งช่วงนะครับแล้วอากาศมันร้อนมากเลยนะครับเนี่ยอย่างในแปลงผมนะครับฝนไม่ตกมาสองวันแล้วนะครับพรุ่งนี้เนี่ยผมต้องลดน้ำแล้วนะครับเพราะว่าหน้าดินผมมันจะแห้งนะครับซึ่งดินในแปลงผมเนี่ยพอหน้าดินแห้งนะครับหน้าดินมันจะแข็งนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยขาดน้ำนะครับอาการขาดน้ำก็จะทำให้ใบแห้งใบไหม้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะตอนที่ผมปลูกนะครับผมก็จะแนะนำให้คลุมดินนะนี่ฟางข้าวของผมก็ยังมีอยู่เลยนะครับซึ่งแนะนำเลยนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับควรรดน้ำทุกวันไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีการแตกยอดชุดใหม่ออกมานะอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพดินนะครับขึ้นอยู่กับการระบายน้ำของดินของท่านด้วยนะถ้าดินท่านระบายน้ำได้ดีนะครับผมก็แนะนำให้รดน้ำทุกวันนะแต่ถ้าดินของท่านนะครับค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำอย่างเช่นพวกดินเหนียวดินลูกรังเนี่ยท่านอาจจะลดวันเว้นวันก็ได้นะครับอันนี้คือ การรดน้ำสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมเจอเลยนะครับก็คือท่านไปซื้อต้นพันธุ์ที่มันมีแกลบอยู่ในถุงเยอะจนเกินไปนะครับไอตัวแกลบนี้นะครับตอนที่อยู่ในถุงชำเนี่ยเขาจะช่วยอุ้มน้ำให้กับระบบรากทุเรียนนะ แต่พอเราปลูกนะครับไอ้ขี้แกลบนะครับมันลงไปอยู่ในดินของเรานะครับมันก็จะไปอุ้มน้ำนะครับทำให้รากของเราเนี่ยแช่น้ำอยู่ตลอดเวลานะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับสำหรับอาการใบไหม้ใบเหลืองใบร่วงได้เช่นเดียวกันนะซึ่งผมเคยมีประสบการณ์นะครับขุดเอาแกลบทิ้งมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะไม่แนะนำนะครับให้ซื้อต้นพันธุ์ที่มีแกลบดิบนะครับแต่ถ้าเป็นแกลบที่มันเก่าแล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ถ้าเป็นแกลบดิบที่ยังเป็นสีเหลืองๆสดๆใหม่ๆอยู่อย่างนั้นนะครับเจอปัญหามาแล้วนะครับผมจึงแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาการต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะมาจากระบบรากเป็นหลักนะครับก็คือทุเรียนปลูกใหม่นะครับเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับถ้ามันมีปัญหาคือรากนะครับให้ไปเพ่งเล็งที่ระบบรากเลยนะครับผมจะแนะนำนะครับให้ท่านไปขุดดินดูเลยนะครับบริเวณปลายทรงพุ่มนะครับก็คือทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยรากเขายังออกมาไม่เยอะนะครับเราสามารถขุดลงไปดูได้นะขุดดูหน้าดินเลยนะครับดินท่านแห้งเกินไปหรือเปล่านะครับดินท่านเฉะเกินไปไหมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการแตกยอดออกมาข้อปล้องสั้นๆใบเล็กๆใบน้อยนะครับอันนี้เนี่ยผมแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับให้มันแตกยอดดีนะครับก็คือท่านควรที่จะเตรียมดินก่อนปลูกนะคลิปก่อนหน้านี้ผมทำไปแล้วนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับของการแตกยอดออกมาแล้วข้อปล้องสั้นๆนะครับก็คือระบบรากของท่านเนี่ยขยายออกได้น้อยนั่นเองนะครับอาจจะมีอินทรีย์วัตถุในดินของท่านต่ำเกินไปนะครับหรือนะครับต้นมันอาจจะขาดธาตุแคลเซียมนะครับเพราะในแปลงผมเนี่ยหลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยคอกหมักนะครับกับโดโลไมต์นะครับมันทำให้ต้นของผมเนี่ยแตกยอดออกมาได้ดีนะไม่ใช่ว่าสวยแค่ต้นเดียวนะครับผมถ่ายให้ชมแล้วนะครับนี่สองต้นนี้นะครับก็แตกยอดออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นผลของการเตรียมดินนะครับด้วย ขี้ควายหมักนะครับแล้วก็โดโลไมต์นั่นเองนะมันก็จะทำให้การแบ่งเซลล์การขยายเซลล์นะครับทำได้ดีนะครับใบมันสามารถขยายใหญ่ได้นะครับ เหล่านี้นะครับก็เป็นอาการนะครับที่มักจะพบเจอนะครับสำหรับมือใหม่ปลูกทุเรียนนะ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับก็ผมทดลองให้ท่านเห็นแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปให้ท่านชมอยู่เป็นประจำแล้วนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ